รถพิเศษนะครับ น่าจะเดินทางไป หัวลำโพง เป็นชุดรถดีเซลรางนะครับ แต่วันนี้ขับเคลื่อนมาเองปกติจะเห็นเป็นขบวนพอชำรุด มีคุณปู่ จี อี เค นั้นลาก แต่วันนี้เดินรถเองครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรเพราะว่ามาเจอกลางทางพอดี
เรารู้ ผ่านโค้งบางซื่อ
แล้วมาแบบช้าๆด้วย สายสีแดง เส้นตลิ่งชันนะไม่โผล่มาสักหน่อย ถ้าแต่ก่อนถ้าวิ่งเส้นนี้มาคันนี้โอ้มาจริงๆด้วยโอ้โห เพิ่งจะพูดครับ สมัยก่อนวิ่งตรงนี้ก็จะเป็นขบวน เจ็ดนะฮะด่วนพิเศษที่เจ็ด แล้วก็
อันนะ
ยี่สิบเอ็ด ผ่านโค้งนี้ เอ้ยขากลับเป็นขบวนแปดสิช่วง ช่วงเย็นขบวนแปด ขาออกจะเป็นขบวนยี่สิบเอ็ด ช่วงเช้า ขาเข้าก็ยี่สิบสองจะเป็นชุดรถดีเซลราง ตอนนี้มาช้าๆนะครับ สี่คัน อ้ายมาสี่คัน เอว สองห้าหนึ่งห้า สองหนึ่งสองสอง
อ๋อแล้วคันที่เลขอ่ะ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สองห้าสองหกครับ
ครับสองห้าสองหกนะมาอย่างช้าๆ ผ่านหน้า ของเราไปแล้วตอนนี้ก็ไปถึงโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ เดี๋ยวมาดิ มาแล้วละครับ ผ่านบางซื่อแล้ว
ผมไปไปที่หนองคายขา เราไปที่เรา เรื่องหาทุกวัน ทุกวันอ่ะ อยู่ทุกวันอะป๋า แต่แต่แต่เมาดีนะ เราดูมามามาได้ออก งั้นเราดูได้พี่
ชุดรถแดวูนะครับ รถดีเซลรางปรับอากาศเดินทางไป น่าจะไปหัวลำโพงนะฮะ